ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา มาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง คราวนี้จะนำความสงสัย3อย่าง มาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง ความสงสัยในประการแรกก็คือ อดีต อาถากังคติ สงสัยว่า อดีตนั้นเป็นมาอย่างไร คือสงสัยว่าก่อนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ ในภพภูมินี้ ภพชาติที่แล้วๆมาเกิดเป็นอะไร คือมีความสงสัย สงสัยว่าตนเองมาจากไหน มาจากภพภูมิไหน ถึงได้ มาเกิด นี่ความสงสัยใน อดีต ในประการที่สอง อนาคต อัฏฐากังคติ ก็สงสัยว่า อนาคต จะไปเกิดในภพภูมิไหน มีความสงสัยว่า จะไปเกิดในภพภูมิไหนจะไปเป็นอะไร ก็มีความสงสัยอีกคิดไปข้างหน้า คิดถึงอนาคต ถึงภพภูมิข้างหน้า ส่วนจะไปเกิดเป็นอะไรก็อยู่ที่ ปัจจุบันอีกเช่นกันก็คือ ปัจจุบัน อัฏฐากังคติ สงสัยปัจจุบันว่าจะเป็นอย่างไร นอกจากจะสงสัยอดีตสงสัยอนาคตแล้วก็ยังสงสัยปัจจุบัน ว่า ปัจจุบันนี้เราควรจะ ทำอย่างไร ในประการแรกคือสงสัยอดีตว่าเป็นมาอย่างไร เราคงแก้ไขไม่ได้เพราะว่า อย่างน้อยการเกิดเป็นมนุษย์ ก็คงจะด้วย บุญกุศลที่ทำไว้ประการหนึ่งละ ที่ทำให้เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้ ส่วนอนาคต จะไปเกิดเป็นอะไรก็อยู่ที่ปัจจุบัน ว่า ปัจจุบันนี้เราทำ อะไรบ้างทำความดีอะไรบ้างที่จะเป็นเครื่อง หนุนส่งให้เราไปสู่อนาคต ที่ดีไปสู่ภพภูมิที่ดี ตามหลักของพระพุทธศาสนาแล้วก็ต้อง รักษาศีลให้ทานเจริญภาวนา หลัก3อย่างเนี่ย จะต้องมีในปัจจุบันให้ได้ แล้วก็ต้องทำให้มาก รักษาศีลก็ต้องรักษาให้ครบ เจริญภาวนาก็ควรจะเจริญภาวนา ทำให้เต็มที่ เพราะปัจจุบันนั้นอยู่ในมือเราแล้ว การจะบริจาคการจะ ให้ทานการจะทำบุญ เราควรจะรีบเร่ง ที่จะเติม บุญให้กับตัวเรา อนาคตจึง กำหนดหมายได้ว่า เราจะได้ไปสู่ สุคติภูมิ ฉะนั้นข้อสงสัยทั้ง3อย่าง สงสัยอดีตสงสัยอนาคตสงสัยปัจจุบัน จะสงบจบลงได้ก็ด้วยปัจจุบันว่า เราจะต้องให้ทานเราจะต้องรักษาศีลเราจะต้องเจริญภาวนา บุญกิริยาวัตถุทั้ง3ประการเนี่ยเราจะต้องทำให้ได้ในปัจจุบัน อย่ามัวชักช้า เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ได้อีกสักกี่วัน อาตมาภาพก็นำธรรมะทั้ง ความสงสัยทั้ง3ประการมา เผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง เพราะบางคนก็มีความสงสัยถึงอดีตถึงอนาคตถึงปัจจุบัน อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเจริญพร